โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม มามามา Nakroth
แห่งสุขได้แล้วซองแดงไม่มี
แล้ว
มีแต่
อีสองสองคนเขาไม่เปิดไมค์พูดเหรอ เฮ้ย
ได้แล้ว เกมนี้รวยแน่
เราอยากเล่นไหมล่ะ ตั้งสี่ เออไม่ดึกไม่ดึกเชื่อพี่ดิเล่นได้อาเกม RoV มาเล่นตอนไหนก็ได้นะ เอออยู่ที่อยากจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไปครับขออนุญาตฟาร์มบลูก่อนแล้วกัน ไม่น่านิสนะ <laughs> เออ นิดหน่อยนิดหน่อยเลยไหมอ่ะ อันนี้กดสามอันนี้พี่กดกดส่วนมาสามไง กดกับทีมสาม เฮ้ย เขาก็ไม่พูดกันด้วยนะมันให้พูดคนอยู่คนเดียว ได้ไหมได้ไหม เล่นกระบอก เล่นกดห้า ไปครับจังหวะนี้ฟาร์มก่อน Nakroth Nakroth ไม่ได้ ไม่เล่นดีกว่าเล่นกากเออ กากตรงไหนเราน่ะเมื่อวานนี้นี่ไม่เหรอ อะไรนะอียุ้ยปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องออกรองเท้าก่อน อุ้ย อันนี้มัน ซื้อของแป๊บเดียว เออแป๊บเดียว
โจมตีเจ้าของเตะนะลูก
ตอนนี้มันมาได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ฟังเข้าด้วย
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นอยู่โอ้โหเอ้ย ก็บอกอยู่มันอยู่
อะไรอ่ะ
ไอ้เคนมันอยู่ก็เห็นอยู่เมื่อกี้เข้า
ตาย
โอ้ย
เลน Dark ของเรา
ไม่บอกอ่ะ ฟันไม่บอก
โอ้โหวันนี้ฝีมือไม่ได้เลย เลนล่างโดนตัดเวฟนะ
ให้มันตัดให้มันตัดไปให้มันตัดไป มันไม่ได้ป้อมหรอก
เอ่อเอาความก่อนอยู่ด้วย ต้องออกรองเท้าก่อนมา Nakroth
นาคอส
โอ้
ฮอนอ่ะต้องเล่นทำ
ไม่ทัน
ของเราถูกโจมตี
ใช่
เพราะเด็กเกมฮอนฮอนทำไม่ได้
ใช่ไง ไม่ทัน
ไม่ตายหรอกจ้ะ มาฮะ
ที่เงี้ย
ก็ได้เท่านั้นแล้วกดมึงก็เลยเนาะ
ขอฟาร์มก่อนแล้วกันขึ้นขึ้นอมเอ นี่ก่อน
ถ้ามันอันตีบ่อยเองวะ
มูราดเหรอ
Nice assist.
ออกโบะก่อนแล้วกัน ตัวเดนไปบนนะพี่บอม
ของเราถูกโจมตี
พี่ไม่น่าไปรับป้อมให้เลยว่ะ
An ally has been defeated.
เลือดเหลืออยู่ที่ตามมา
ของเรา
หมาไอ้นี่เรื่อง นี่ปืนขึ้นนะ
An ally has been
อ่า
เอาละจังหวะนี้ บันเทิงอะไรตรงนี้
หมดเลยบนน่ะ
อ่ะมันอันตีไปแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน เอาเลสอยู่ ไม่ได้ไปนะโอ้โห
ไม่มา
ตายอย่างนั้นน่ะ
เออ ฮอนจะห่วงทำไมวะ
เรารีบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย สวนนะสวนนะสวนนะ
เออ จะห่วงทำไมบู
เลสเลสเลส
บูกะเลสอ่ะมันอยู่ที่เดิม
ห่วงดิห่วงดิ
เออ ไปห่วงทำไมล่ะไปห่วงทำไมล่ะ จะตีตอนไหนก็ได้ปะ
เออ
เดี๋ยวเราเรามีประเด็นใช่ไหมเนี่ย
บ้านมาละ ต้องเงินนำนำอ่ะถึงจะบวชได้ต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยล่างเยอะนะเตี้ยอย่าเดิน
มาเคลียร์กลางอยู่มาเคลียร์กลางอยู่
ตูเลน
ทูเลยนะฮอนเอาปะฮอนเอาปะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ตายด้วยกู
เมียอยู่ขนาดนี้ โอ้ย
อือหือ มันไส้ทีเดียว
ป้อมเลนกลางของเรา
เอา
เอาของหน่อยเฮ้ยเอาออฟเจกต์น้อย
เอาดิ มาที่
มา โอ
โซนนั่นหน่อยโซน้นะ
เออ
โอ้โหใจเย็นดีรีบไง ล่างล่างล่างเลยล่างเลยล่างล่างเลยล่างเลย
สักทีสักที แป๊บเด้อแป๊บเด้อนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับประเทศไทยนี่ไงครับประเทศไทย
สวยดิ จิมมี่เกิด
เป็นอะไรกูนักหนาเนี่ย
สวย เออล่างเลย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 
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
ไล่ได้เลยไล่เลยไล่เลย
พวกเขาก็เยอะนะพี่ดูบ้างเลย
เอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยใครก็ได้
ผมผมไปล้วงป่ามันอยู่
ดีมาก
ไอ้โบราณจะขึ้นมาเอา
และ
มุลาดกลับไปมุลาดกลับไปมุลาดเดินกลับ
ว่า โอ้ไม่อยากจัด ขายจัด เรื่องเด็กคุยที่ไหน ที่นี่ไปเจ๊แต่บัวนะ
โอ้ยทันเบิร์ด
เออเรียบร้อย
เล่นโทรมานี่รู้เลยว่าเทศเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นไม่ได้บอก
รวมตัว
ผมใครเขาขโมยเลสบูไปวะเนี่ย
ต้องการกำลังเสริม
มาดิเคนเคนมาดิ
เดี๋ยว
ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่เอา
มาดิ
มังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไม่เพื่อนเราอ่ะมาดิเพื่อนเรา
เอามาก่อนเอามาก่อนโอ้โหใจเย็นดิ
กู
ให้ยาเจ
เขาไม่เป็นด้วยนะ
ให้ยาเจ
ไม่นอนเลย
พี่
เล่นคอยนะคอยเรียนหันอยู่ขวา
เออทางว่ะ
คอยเรียนหันอยู่ขวาเรียนความไม่คอยเรียนไว้
เอา เล่นเกมแม่นะก็บอกไว้ก่อน
ครับ
เออมาดิมึงมาดิ
ดึง
ดึงมาไหมแก๊ก
โอ้
โอ้ยควาย
ย
เจ็บเจ็บนักอือ
ใจเย็น
เอาเอาแตกเบิร์ดแล้วนี่
สวย สวย
แตกเบิร์ด
สวย
เออก็มาดิครับ
สวย
ก็มาดิครับ
สวย
ครับพี่ก็มาดิครับก็มาดิครับเออ
ได้หมดสวย หมดตี้
มาอีกสักแปดตัวไอ้หนู
แล้วกูทำไมตาย
ไม่พูด
ยาวยาว
ไม่ไม่เสียสละชัยชนะ
จบได้เลยเนี่ย
ของ ของเองที่ เราบอกแค่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มีตัวการดังเลย
จบได้เลย ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวบอกให้มันเกิด
เอ้ยอย่าเพิ่งจบดิ
จบเพอะจบเพอะจบเพอะ
เอ้ย
จบเพอะ
แต่ตายแล้วอย่าเรียกร้องหาจบ
เออ
เออ
ใครเรียกร้องหาจบ
ต้องถอยมา
ถอย
จบแล้วไม่ได้
เอ้ย
ถอยถอยถอย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เก๊ก
จบไม่ได้จบไม่ได้
จบไม่ได้หรอกยังรอมันอยู่
นี
อืม
เย้ดูสวยสัตว์
่ มีติ๊กต็อกเยอะ
อุ้ยดูสวยจัดดูสวยจัด
เราอะ
อย่าอะไรนะอย่าอย่าเสียโซเชียลเยอะดิ
ไม่ได้ดูเยอะ
มีลำเที่ยวเที่ยวตาย
<laughs> ตัวแต่ตัวแทน
เราบอกไปอยู่ ไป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 
เริ่มเริ่มไป ไม่ได้ทำไม่ทำ
นี่ฮะ
มือมือเนอะ
งงนะ
พอสักห้าโมงนะพอจะนอน
คุยจัดรู้สึกว่าหายไป
หามุกจะมาเยอะเยอะแต่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลา
โอ้ยโอ้ยมันวิ่งมันไล่
อยาก
อยู่เลย
ทำเป็นสโต้
อย่าไล่ดีน้องชาย
เดี๋ยวข้าพเจ้าโคตรนะเขาอยากเนี่ย
มุลามุลาอยู่ล่างมุลาอยู่ล่างมุลาล่าง หลักล่างซ้ายอยู่
ปล่อยเขาเอาใจ
ไม่นะ
ผู้ใดเป็นอย่างนี้
โอ้เราใช่เดียวเรา
เฮ้ยล่างโดน
เลนมังกรระวังด้วยป้อมเลนมังกรของเรา
ใช่
เอ้ย
ถูกโจมตี
แล้วไปเดินคนเดียวอ่ะมันไม่ใช่แล้ว
เสียใจนะ
คือต้องการเลือก บอกไปเปลี่ยนเพิ่นบอก
มันมาอยู่นะไอ้ ระวังนะมันไม่ได้ไปดัก
อ่ามันยิง
เคลียร์เลนก่อน
เออมันน่ะโดนมันแล้วหัน
มุราดมุราด
คนไปบริจาคได้ ไปบริจาคอยู่เทื่อเดียว
เออ
มันไม่ต้องเข้าอ่ะ
หาไปเที่ยว
เคลียร์คลิปเลนมังกร
ก็เก็บตกอย่างเดียว
อย่าไปอย่าไปอย่าไปบนเอาดัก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 ได้แล้ว
ไป
สวัสดีครับ
ไปเลยครับสวัสดีครับ
ดักกันนี้ดักไว้ กลางเข้าอ่ะหนุ่มกลาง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  ไล่เวฟนึงมีเวฟมา บนสองบนสอง
ฮะ เสือเห่าบ่
บนบนบนมาเชื่อคีย์บอลอย่าเพิ่ง
<laughs>
โอ้ยโอ้ยบนบนสามบนสามบนสาม
มึงไปไหน มึงไปไหนตะมูลามึงไปไหนล่ะ
เคนอยู่แถวนี้
ฮะ
เคนอยู่แถวนี้
อุ้ยท่านเบิร์ดอุ้ย ขี่หมดขี่หมดหมด
เอา
บนสามบนสามตัวเลนเจ็บ
เดี๋ยวทำไมมันอืดจังวะ
เอ้ยกลางเข้าอย่างเงี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้วเข้าไปทำไมนะ
มันไม่ออกแหวนอ่ะ
ตัวตัวตัวล้วน
แขนส่วนตัวพี่
เออ
มันน่าจะมาบนแน่เลยป่ะ
ๆคนมาหาพี่เลยดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันไปไป
เรียกคลิปมาหาพี่เลย
มันไปเดี๋ยวมันมาหาผมมันเห็นผมมันจะไป
เออ เดี๋ยวมันมา
ดักก็ได้ดักก็ได้
เคนอยู่กับพี่อ่ะ
มันไปอยู่กลางว่ะ
มาดิ
เฮ้ยเห็นอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่นี่นี่บอม
เคนอยู่กับพี่มาดิ
ตายสวยตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว
รวมตัว
วิ่งอย่างเดียวพี่
เออติดคือ
ขอเลยขอเลยขอเลย
บนบนบนไล่บนไล่บน
อ๋อทำไม
จบได้นะจบเลยก็ได้ปะ
เออจบไปจบไปจบไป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 เออ
ได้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 มามามา
ใช่
จบ เรียบร้อย
ไปดิ
โอ้โหว่าจะขึ้นมาให้มันง่ายยากกว่านี้ได้ไหมล่ะ
นี่
<laughs>
ใครจะ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.